โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune Ox นะครับ มาลองดูซิว่าเกมนี้ผมจะน็อกได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมสาวถ้ำนะครับ เมื่อกี้ก็ไปเข้าไปจับเป็นเกมแรกเลยนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ สองพัน นะครับ มาเดี๋ยวเบลแรกนี้ผมจะประเดิมไปที่เบทสี่สิบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ เกมนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็นหลายคนบอกว่ามันแตกดีนะครับ ก็จัดตามคำขอไปเลยทุกคนดูซิว่าจะแตกดีสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ มาครับทุกคนเอาแล้วไง ได้เปล่า โอเคครับผม อื้อหือ โยนเร็วมากนะครับ โยนเร็วขนาดนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ ต้องมาลุ้นกันนะทุกคน เกมนี้ตัวแพงสุดก็จะเป็นก้อนทองนะครับ อย่างน้อยตอนนี้ก็ขอให้ได้คูณสิบแล้วกัน มาดูด้วยว่าจะไปโดนตัวไหนนะครับ ได้เปล่า โอ้โห ทุกคนบวกมา หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ไปลุยต่อเลยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันนะครับ จะลงเป็นช่องนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ มาตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ เบสสี่สิบก็ลงไวอยู่นะทุกคน <laughs> จะรอดหรือเปล่านะ มาจัดหน่อยเพื่อน ไม่น่าจะไอเชี่ยเชโด โอ้โห บึ้มเลยนะฮะทุกคนดอกนี้ บวกมา สองพัน กว่าบาทนะครับ กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะครับ ลุยต่อเลยนะฮะ ตอนนี้ผมขอกระโดดเป็นเบ็ดห้าสิบไปเลยเนาะ โอเคสวยงามครับผม โอ้โห ดอกนี้คูณสิบนะฮะทุกคน โอ้โห super mega win เลยนะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับผม เจอส้มนะ <laughs> อ่ะ ก็ขอเพิ่ม auto อีกสัก สามสิบหมุนแล้วกันเจอแบบนี้ผมว่าตัวแพงต้องเข้าแล้วแหละทุกคน มาไหลมาครับ ไหลมาเพื่อน ตัวแพงต้องมาแล้ววะ อายครับ บักลาขอตัวแพงหน่อยครับ <laughs> โอ้โห เอ้ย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 เชี่ยเชี่ย อะไรกันครับทุกคน มาวัดดวงหน่อย เบ็ดร้อยแม่งเลย โอเค จัดไปครับผม เกมนี้เนี่ยผมขอกำไรสัก ห้าพันแล้วกันทุกคน ตอนนี้ก็ได้มาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ไป ออโต้อีกสัก สามสิบหมุนนะครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะ อือหือ เรียบร้อย โอ้โห เอาจริงๆผมว่าก็แตกดีอยู่นะ ก้อนทองลงบ่อยอยู่นะครับ ก้อนทองนี้มันเป็นตัวแพงนะทุกคน ถ้ามาเต็มแผงนี้ผมว่าคูณสิบจุกๆไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ ได้เปล่า สักทีเถอะเพื่อน โอ้ย โอ้โหย โอ้โหย ทุกคน แหลมเลยครับผม ดอกนี้ บวกมาอีก ห้าพัน นะครับ ตอนนี้แตกหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กำไรหมื่นหนึ่งนะ <laughs> โอ้โห ของแท้ครับทุกคน เล่นเป็นหนักมาดีตรงนี้แหละนะครับ ถ้ามันแตกหนักก็ได้เยอะนะทุกคน แต่ว่าถ้ามันไม่แตกนี่คือไม่แตกเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ โอเคผมว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะ จะไปต่อเกมไหนก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ